สวัสดีค่ะ ขับรถวนอยู่ได้ต้องนานนะคะ เราได้ขนมมาทานนะคะนี่คือเค้กทุเรียนนะคะ จากร้านทุเรียนสามแฝดนะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรนะคะ อันนี้คือกระปุกละ 99 นะคะ แต่ตอนนี้เขาจัดโปร 6 เดือน 6 นะคะ วันที่ 6 เดือน 6 เลยเหลือแค่ 66 บาทนะคะ จะมีชิ้นเนื้อทุเรียนด้วยนะคะ อยู่ด้านหน้านี่ค่ะกระปุกของเขา เดี๋ยวเราลองมาทานดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทานดูนะคะ ว่าเค้กทุเรียนที่เราซื้อมารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อร่อยจริงค่ะ เนื้อครีมเข้ากันมากเลยนะคะ ขนมปังก็โอเคเลยค่ะ แล้วก็เข้ากับทุเรียนนะคะ อร่อยค่ะ เขาจัดโปรนะคะ แนะนำเลยค่ะ